ปรบมือต้อนรับคุณอ้นศรีพรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราคิดเองว่าถ้าเขาแกะแย่แน่ให้เขาแกะถุงผักเราแกะน้ำเงี้ยวเองแล้วเราจะรู้เพราะเดี๋ยวลุงเอจะต้องเอากรรไกรตัดปุ๊บบางทีอาจจะเพล
อ่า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 
โ
โอ๊ย
เริ่มใหม่หมด
อันไหนที่เราพอที่จะทำเองแล้วไม่หงุดหงิดก็จะทำเอง
มิว อ่าอ่า ก็ทะเลาะกันตลอดเวลา
ทะเลาะค่ะแล้วก็อุ่นของแล้วก็ทำเลอะเทอะคืออ้นเข้าใจนะคะเขาไม่ใช่ว่าคือผู้ชายเขาเป็นแบบนั้น
เขาไม่ได้เลอะเทอะขนาด
อ่
นะเขาไม่ได้เลอะเทอะ
นั้นหรอกเขาไม่
า
ขนาดนั้นใช่
ได้เลอะเทอะขนาดนั้นพี่เชื่อ
ถ้าเขาอยู่กับพี่อ้นได้อะเขาต้องไม่ใช่คนเลอะเทอะขนาดนั้นหรอกไม่งั้นไม่น่าได้
ไม่ใช่คนเลอะเทอะหรอกจริง
แล้วเมื่อวานเลยค่ะเรื่องสดๆร้อนๆอันนี้คือเรื่องสดร้อนเลยนะคะไม่เคยเล่าที่รายการไหนเพราะมันเกิดขึ้น yesterday ค่ะ
เพื่อว่า <laughs>
ก็ทานข้าวกันอยู่เสร็จปั๊บเขาก็ไปเดินไปดูเขาชอบดูการแข่งขันสนุกเกอร์
อ่า
ก็เดินไปดูทีวีเฮ้ยอ้นโอ้โหโชว์เหนือขึ้นมา แหมขอบทีวีมันฝุ่นเยอะมากแล้วก็หยิบกระดาษเปียกมาทิชชู่เปียกเช็ด ดูสิก้อนไม่เช็ดขอบเอาทำคะแนนว่าดูจะสพมาโดยการรายงานแล้วก็เช็ดกรอบทีวีโชว์
อ่า สอง
ชอบ
พอเช็ดคราบนึกว่าจะพอใจแล้วลุงไปดูแกนเหล็กข้างหลังที่มัน
<laughs> ได้คืบเอาศอกทันที
ที่มันยึด ไอ้ที่ยึดกับทีวีมันโอเคเปล่าดูสิ
มีเรื่องไหนที่แบบว่าคอขาดบาดตายที่สุดตั้งแต่อยู่บ้านนี้มาแบบมีการหกเลอะเทโครม
อุ้ยไม่มีเลยอ่ะมันตึงไปเนาะ ไม่ดีอ่ะ
<laughs> ไม่มีเลยเหรอ
ในเรื่องของหมวดของความสกปรกใช่ไหมคะ
เออหรืออะไรอย่างงี้
ถ้าที่รู้สึกคือของในบ้านเสียหายอีกหมวดหนึ่งที่ก็ไม่อยากอยู่ด้วย
อ่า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 ยังไงยังไง
ไม่อยากอยู่ในบ้านอีกต่อไปเช่น
ไม่อยู่ใน <laughs> ไม่อยากอยู่ในบ้าน
คือถ้าหลอดไฟเสียเปลี่ยนได้แต่ถ้าขั้วเสียขึ้นมาปั๊บเนี่ยขั้วเนี่ยต้องใช้ช่างแล้วเพราะ
หลอดไฟ อ่า
อ่า
เราทำเองไม่ได้แล้วใช่ไหมคะอะไรที่เราทำไม่ได้เราจะเครียดแล้วเพราะว่าช่างเนี่ยนะคะไม่สามารถมาได้ตามใจค่ะ
ค่ะ
เออเออจริง
คือสมมุติว่าบ่ายสองปั๊บพรุ่งนี้ได้ไหมมันได้ไหมล่ะมันโอ๊ย <laughs> ในความรู้สึกถ้าเธอถามฉันคือฉันไม่ได้ไงคือมันเป๊ะแล้วก็มันไม่น่าจะได้แต่ถ้าขั้วไฟรอได้แต่ถ้าน้ำ
อ่า
อ่า
ซึมๆเนี่ยมันไม่ได้แล้วไง
ไม่ได้มัน
ไม่ได้
คะมันต้องมา
เลอะเทอะมันเลอะเทอะ
ไม่ได้
ก็ต้องหาในเว็บหาอะไรที่ว่ามาได้เลยแล้วก็
เดี๋ยวนี้
ใช่แล้วก็แพงหน่อยแต่ว่าก็ยอมว่าต้องเดี๋ยวนี้
แล้วเขามีมา
มีค่ะพี่เคยตู้เย็นเสียตอน4 ทุ่มโอ้โหมันจะอยู่ได้ยังไงในนั้นมันคือแช่ของอยู่อะ
มันจะไหลเจิ่งนองไหมหรือยังไง
มันจะ tomorrow ไม่ได้โอ้โหช่างต้องมาเที่ยงคืนก็คือมา เปลี่ยนอะไรก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เย็นน่ะเพราะว่าเราไม่สามารถจะรอเราจะรอได้ยังไงอ่ะจะไม่มีการเอาของออกมาวางเพราะว่ามันเรียงเข้าแถวกันหมดแล้วเอาของออกมาวางไว้
ไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะว่ามันเรียงเข้าแถวกันหมดแล้ว
มันเรียงว่า <laughs> คุณเขาก็จะต้องเย็นต่อเนื่องเลยค่ะเร็วๆพี่ทำให้หน่อยนางก็แบบมองหน้าแล้วก็ครับครับครับก็คงเปลี่ยนบอร์ดก็เปลี่ยนบอร์ดก็ต้องเปลี่ยนบอร์ด
อ่า อ่า เอ อ
ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนั้น
เปลี่ยนบอร์ด สี่ทุ่มครึ่งก็สู้ไป
ของเสียในบ้านนี่เครียดมากคือทุกอย่างใน
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ
บ้านเนี่ยนะคะจะไม่มีผู้ช่วยอ้นจะเป็นคนดิวเองทั้งหมด
อืม
ช่าง ปั๊มน้ำช่างอะไรแบบนี้จะคุยเองเพราะว่าอยากจะรู้ว่ามาเมื่อไหร่อะไรยังไงล่าสุดนะคะช่างบอกว่าจะมาซ่อมไฟ สมมติว่าเราคุยกันไว้วันอาทิตย์มาวันพฤหัสต้องมาแน่แล้วไงเพราะว่าล่วงหน้าคือตอนแรกจะให้มาวันจันทร์ไม่ใช่พฤหัส10
นะคุยกันตั้งหลายวันแล้ว
โมง เทตอนพฤหัส8 โมงโอ้โห
อือหื อเส้นเลือด
ในระหว่างนั้นก็คือถ้าเธอมาไม่ได้ฉันก็จะได้เปลี่ยนคนอื่นแล้วไง
เออเออฉันรอมา 4วัน 4
ผ่านไปตั้งหลายวัน
มันเกิดอย่างนี้ขึ้นกับเราได้ยังไงโอ้โหหัวใจเต้นจริงๆนะคะโกรธมากโกรธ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 จนแบบเอ๊ะเธอโกรธอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้หลังๆเริ่มแบบคุยกับตัวเอง
วัน
ดีลกับตัวเองก่อนตกลงกดอะไร
แล้วค่ะ เธอลองมองเป็นเรื่องเล็กซิเธอลองมองเป็นเรื่องเล็กไม่เป็นไรก็หาช่างคนอื่นได้อะไรเงี้ยแต่คนนั้นก็คือลบเบอร์ไปเลยนะคะ
อืม
ไม่ดิวด้วยกันอีก
ไม่ได้แล้วไม่มีคุณภาพแล้วอย่างเงี้ยค่ะห้ามเพราะว่าเป็นคนดิวเองไงคะพี่จ๋า
อืม
ไม่ต้องการผู้ช่วยใดๆในส่วนนี้
ใช่ฉีดปลวกวันนี้ฉีดหนูวันนี้อันนี้วันนี้เราก็คิดวันนี้คนนี้มาติ๊กแล้วติ๊กคือเราจะเขียนไว้เลยว่า
ให้คะแนนเลยให้คะแนน
คุณมีสมุดตรวจเหมือนจูนสาวิตรีไหม
ก็สมุดฉีกแค่ว่าพรุ่งนี้ทำอะไรบ้างเดี๋ยวลืมเพราะว่าเขียนจดในโทรศัพท์ทำให้เป็นในโน้ตแล้วก็เอ๊ะมันติ๊กมันทำยัง
อ่ะ
มันทำยังไง
ไงอะ ค่ะ
กระดาษดินสอปากกาละกัน
ดินสอเลยแล้วเราก็เห็นอ่ะหมวดนี้ทำแล้วช่างมาแล้วปุ๊บอันนี้แล้วแล้วโทรพี่กรณ์ได้มาส่งหรือยังโอเคแล้วเรียบร้อยฮ่าสบายใจก็ทำ
นี่คือความสุขเนาะ
แสดงว่าทุกวันหรือทุกสัปดาห์มี to do list อย่างนี้ตลอด
ใช่ค่ะซูเปอร์ก็ไปเองค่ะ พี่กรณ์จะบอกมาว่าอะไรหมดอะไรชอบเดินซื้อเพราะว่าบางทียี่ห้อนี้หมดเอ๊ะอยากอาจจะลองยี่ห้อ
นี่
อ่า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 
นี้แล้วก็ต้องซื้อเอง
หรือบางอันแทนกันไม่ได้ก็อย่ามาคิดแทน
ไม่ได้ หรือบางอันโปรดีมากก็โอ้โหโอ้โหอย่างคุณแม่บ้า
คุณแม่บ้
เอ็นดูเออชีวิตเป็นแม่
น
าน
บ้านจริงๆเนาะ
ชอบมากเลยค่ะแล้วเข็นรถอยู่เจอคุณพลพลพลกองเสงที่ซูเปอร์ก็อายก็บอกว่าเฮ้ยนี่ซื้อเองเลยเหรอซื้อของเข้าบ้านเองแล้วพี่ให้ใครซื้ออ่ะก็บ้านเราอ่ะพี่ก็แม่บ้าน
โอ้ ก็พี่ก็อยู่นี่ไงพี่ก็อยู่นี่
ก็แม่บ้านซื้อเฮ้ยไม่ได้ feel เลยเขาจะรู้ได้ยังไงว่าในรายละเอียดเราอยากใช้อะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อื
นี่ไงแปลว่าต้องทำเองถ้าคนจะซื้อเองเนี่ยต้องทำ
ม
พี่จ๋าซื้อเองถูกไหมคะ
เองหยิบจับพี่ซื้อพี่ซื้อแต่ว่าหลังๆพี่เปิ้ลยึดอำนาจพี่ไปเยอะเหมือนกัน
เห็นไหม พี่เปิ้ลก็ไปซื้อ
พี่เปิ้ลดิวกับแม่บ้านตรง
เราได้ดั่งใจไหมอะพี่เวลาคน
พี่ก็ต้องรับคือชีวิตคู่บางทีพี่ก็ต้องแบบหูรับหย่อนหย่อนหย่อนไปบ้างหย่อนหย่อนไปบ้าง
หย่อนผ่อน พี่ก็ถอนหายใจเบาๆแบบ ไม่ให้เขาเห็นแล้วก็หันมาขอบคุณนะ
มี จังหวะการแบบโยนเสื้อลงตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยที่เราก็ต้อง
ขอบคุณนะ
จี๊ดเนาะ
แล้วไม่เคยลงไม่เคยเรียนรู้เลยว่าโยนผ้าไม่ลง
แล้วก็พาดอยู่ที่ตะกร้า
หรืออยู่ที่พื้น
เราก็ไปทุบหัวตัวเองในรถแล้วก็พี่ทำดีแล้วจ้า
เออ
แต่ก่อนแรกๆก็คือตำหนิทุกครั้งที่ทำผิด10 ครั้งก็ตำหนิทำไมลุงทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ทำไมแล้วค่ะก็เดี๋ยวเราแก้เองได้ไม่เป็นไรไม่งั้นเดี๋ยวมัน
ต้อง ถือว่าเป็นปัญหาของเราเนาะ
ใช่ค่ะมันเพราะเรา
อืม
อืม
เองอ่ะพี่ถังขยะอะถังขยะในครัวคุณมองเห็นเขาป่ะถังขยะในครัว ขอบเนี่ยเช็ดหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีน้ำอะไรหยดน้ำปลาร้าหรืออะไรสักอย่าง
อุ้ยแต่น้ำหยดไม่ได้เลยนะ
เนาะต้องเช็ดทุกมุมใช่ไหมคะขยะก็คือคำว่าขยะแต่ขยะต้องสะอาดมากต้องไม่มีกลิ่นวูบวาบวาบอะไร
ขยะ
ใช่ไม่มีกลิ่นขยะบ้านเราก็มีกลิ่นไม่ได้แล้วต้องแยกขยะให้ด้วยเรียบร้อยเสร็จ
นะเนาะ แย่ เอาถุงดำออกไปแล้วคุณเขาก็ต้องอยู่ในอาณานิคมที่ว่า สะอาดสะอ้านแล้วก็อยู่ในแบบ
ของเขา
ทัศนวิสัยที่ดี
จากตรงนี้มันสะท้อนหลายอย่างคืออ้นก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเคร่งกับเรื่องแบบกาลเทศะมารยาทความสัมพันธ์เฉพาะในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเป็นไหม
เป็นค่ะพี่จ๋า
หน้าตาแบบ
หนูก็ไม่อยาก
ทำไมเสียงดูแบบ
คือไม่อยากจะ confirm ตรงนี้เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าทำได้ดีหรือเปล่าอะค่ะก็คือ
เช่น
ถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่นั่งอยู่ก็จะต้องก้ม
อ่า
ซึ่งน้องๆบางคนอาจจะไม่เห็นความสำคัญตรงนี้
อ่า
ใช่ไหมคะถือรองเท้ามาก็ต้องวางก่อนแล้วค่อยสวัสดีค่ะ
ไม่หลังๆเนอะเราก็ยกมือไหว้ด้วยรองเท้าไปเลยอย่างเงี้ยก็
อืม อืม
แล้ว
รับไหว้ไม่ถูกเหมือนกัน
แต่ถ้าเรื่องตรงนี้เนี่ยผู้จัดการก็คือจะเคร่งเครียดมากผู้จัดการคือลุงเอ
อืม อ่า
บอกว่าเวลาไหว้ผู้ใหญ่
อ่า
ไม่ใช่เห็นผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่เจ้าไม่ได้ต้องใกล้ๆแล้ว
เดินเข้าไป
อ่า
สวัสดีค่ะต้องสวัสดีใกล้ๆคือสำหรับผู้ใหญ่นี่ต้องเต็มที่ขออนุญาตทำอะไรก็คือไม่ใช่อยู่ดีแบบจะเปิ๊บกระปั๊บอย่างนี้ไม่ได้
อืม
เออ
อืม
เพราะแล้วเวลาลุงไปตามกองแล้วลุงเขาเห็นมาลุงก็บอกเธอเนี่ยน้องคนนั้นอะแล้วก็จำชื่อใครไม่ได้อะ
เนี่ย
น้องคนนั้น
ก็ผิดด้วยจำได้ก็ผิดจำได้ก็ผิด
ไปเรียกพระเอกเขาทุกเรื่องว่านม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 ไหนอะนมนมเขาชื่อมาริโอ เอามา
<laughs> หนุ่ม
เรียกทุกคนว่านมนมเธอ
ง่ายดีไง
แล้วยิ่งนางเอกจะไม่ได้เลยค่ะลุงเรื่องเนี้ยโอ้เขาเล่นกับใครอะไม่รู้ไม่เคยเรียกชื่อ
ไม่เรียกเขาว่าอะไร
เธอ น้องๆคือเขาไม่คุยกับใครอยู่แล้วว่าพี่จ๋า
นี่ ตอนเนี้ยทุกคนในที่เล่นละครด้วยอะรู้หมดแล้วนะว่าลุงไม่เคยจำชื่อใครได้เลยอะ
ไม่เคยจำชื่อใครพี่โมเมเขาไม่จำคือไม่จำจริงๆนะเพื่อนร่วมงานพี่เอแล้วประสานงานอย่างสมมติว่าพี่จอยอ่ะจะอ้นก็คุยพี่จอยจอยไหนอ่ะเขาอยู่กองเธอที่เธอไปวันนี้
<laughs> ไม่เคยจำได้
อ้าวนั่นชื่อจอยเหรอแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าถามอีกเธอให้พี่โทรหาใครจอยไงจอย
<laughs> แล้วเป็นผู้จัดการได้ไงเนี่ย
แล้วการที่ส่งรายละเอียดทุกอย่างคือทางกองจะส่งมาให้เรา
อ่า
ทางเราจะส่งให้ลุงเอ forward ไปเธอพรุ่งนี้พี่ถ่ายที่ไหนอะในโทรศัพท์ไงก็เธอไม่ต้องถามปิ๊บ
อ่า
ฉันชอบมากเลยใน Facebook เขาอะในการพูดเรื่องลุงเอแต่ละวันอะ
เออ บันเทิงเนาะ
ขึ้นรถแล้วอะค่ะพร้อมที่จะไปถ่ายละครนะคะโทรจากในรถขึ้นมาอ้นอาบน้ำอยู่เธอพี่ต้องไปที่ไหนอะว้าว แต่แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ ทำไมมันถึงว่าละรวมอย่างเงี้ย
ก็เขาปล่อยไหลเพราะเขาอยู่กับพี่หรือเปล่า เขารู้ว่าพี่แบบ
ไม่
มีข้อมูลทุกอย่างให้เขาไง
แต่จะถอยรถแล้วนะ ยังไม่รู้เป้าหมายอีกเหรอ เฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะแล้วบางทีแบบว่าเธอโล่งไปหมดเลยอะไม่มีรถไฟไม่มีอะไรเลยคือเขากำลังย้ายโลคือคุณลุงเอเนี่ยสมมติเขานัด10 โมง
ค่ะ
นางไปถึง8นางไปถึง 7:30
อ่านางน่าร
2 ชั่วโมง
ไม่เคยตรงเวลาแล้วกองเขายังไม่ย้ายมาเธอไม่มีใครเลยมันก็แน่ล่ะเพราะว่าเขาเดี๋ยวเขาย้ายมาเขาถ่ายอยู่ที่นู่น
ัก
เอออีกที่หนึ่งให้เวลาเขายรถไฟ
เปิดแอร์แล้วก็อยู่ในรถต้องคอย entertain ด้วย
ลุงเอโทร
entertain ด้วยเหรอ
หาพี่อ้นวันละประมาณเฉลี่ยกี่ครั้ง
MM เหมือนสวยเลยนี่พูดนะกันตรงนี้นะแล้วรู้กันแต่กับเราเลยวันหนึ่งพี่เปิ้ลอาจจะเป็นทุก5 นาทีเธอทำอะไรวันนี้ไปทำอะไร อันนี้เล่าทุกรายการเลยแต่ว่าต้องเล่าเพราะสนุกเธอว่าตอนแรกก็เขาคงรักเราอะไรเงี้ยเขาลืมมาเขาโทรแล้ว เนี่ยมาสตรีมีคลาสเนี่ย8 รอบทุกวันเป็นอย่างนี้แรกๆรำคาญเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ คือคุณลุงเอเวลาพูดไปเนี่ยบางทีคุณเขาก็ไม่ฟังเขาก็ดูคลิปอาทิตย์อยู่เขา
เขาก็ดูอย่างอื่นของเขาอยู่
เธอไปถ่ายอะไรพรุ่งนี้ไปบ้านพี่จ๋าไงอ้าวแล้วจ๋าไหนอะจ๋าลูกอาจิมมาที่พี่ไปแล้วอะที่พี่เข้าใจไปแล้วว่าอ้นจะไปอะ
เออคนไหนเออ
อ้าวแต่งหน้าไปไหนอะอ้าวไปอะไรกับพี่จ๋า แล้วถ้าวันหนึ่งวันใดลุงเอเจอโมเมกับพี่จ๋านะ ถ้าอ้นทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะเหมือนเป็นเด็กเลวมากอะเหมือนแบบมาลาวีมาอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยไปเจอคุณแอนทองประสมว่ามีอะไรที่อ้นมันทำไม่ดีก็บอกมันแอนอย่าไปถือสาลุงอ้นมันไม่ได้เลวร้ายนะ ต้องคอยฝากฝังอ่ะ
เอ็นดูอะเนาะลุงเขาน่ารักกันเนาะ
น่ารักเนอะ
เนี่ยเดี๋ยวโทรแน่นอนเลยเนี่ย
สั่นๆเนี่ยเดี๋ยวป้าจะ
ถ่ายมาจะโทรแน่นอนเลย
ถ่ายมา
ให้พี่หิวก็คือจะต้องสั่ง LINE MAN ให้
ถ้าสมมติอ้นออกไปทำอีเวนต์ใดๆก็ต้อง
คือเขาไม่ถนัดด้านนี้จริงๆอะค่ะสมมติว่าเคยแชทกับพี่จ๋าแล้วพี่จ๋าถอยลงไปอะเราก็แค่กดชื่อพี่จ๋าถูกไหมเราจะพอจะจำได้ว่าใคร
ว่าเคยคุยกัน
ไถค่ะ3 ชั่วโมงก็ถ่ายไปจ๋าอยู่ตรงไหน <laughs> เออนันคือว่าเรากด JA เลยไงแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาไงโยซี่เลยหรือว่ายังไงก็
ไม่
ไม่เน้นทางเทคโนโลยี
ไม่เน้นทางนี้
โนเลยก็คือไถก็เป็นไถอะแล้วก็สักพักเนี่ยอย่างสมมติว่าอ้นพอพูดคำว่าอ้นนี่นะพี่หนูจะเย็นขึ้นมาเลยอะถ้าคำว่าอ้นนะถ้าเธอยังโอเคถ้าอ้นนี่คือโอ้ยวันนี้ต้องมีเรื่องอะไร
เรียกชื่อแล้วอ่ะ
เธอช่วยซื้อสนับเข่าให้พี่หน่อยสิโอ้ยกำลังจะขึ้นเวทีวะ
โอ้ย
คุณแม่เอกกี้เนี่ยจะรู้ดีมากก่อนจะขึ้นเวทีนะคะจะบอก organizer ว่าเธอจ๊ะพี่เอกกี้จะบอกเธอจ๊ะขอ4 นาทีให้มันสั่งข้าวให้ผัวก่อนป่ะ
โอ้
แล้วก็ต้องกด LINE MAN ก่อนแล้วก็ confirm order ก่อนแล้วค่อยขึ้นเวทีได้
เออ
เพราะว่าเวลาที่ขึ้นเวทีส่วนใหญ่อีเวนต์ตอนเย็นจะเป็นเวลาที่เขาจะกินข้าวอะค่ะถ้าปล่อยให้คุณเขาสั่งเองนะคะในระหว่างที่เราดำเนินรายการอยู่นั้นนะคะมอเตอร์ไซค์จะมา7
เขาจะทานข้าว
คันหน้าบ้านเลยจ้ะ เขาไม่ถนัดไงแล้วก็มองไม่ <laughs> ไอ้กดอย่างวะไอ้นี่ปักหมุดอะไรก็ปักหมุด คือแบบเธอต้องสอนพี่มั่งสิพี่จะได้ทำเองได้วันที่เธอไม่อยู่ก็เคยที่จะสอนแล้วเอาเริ่มจากที่ว่าเอาพี่นะเราเอาหมุดมาอยู่ที่บ้านเราก่อนอยู่ในจุดที่เราอยู่เพื่อที่จะให้ตัวอา
บ้านเราอยู่ไหนบ้านเราอยู่ไหนอะไรเงี้ยบ้านเราอยู่นะ
ตรงนั้นก็ไม่ได้แล้วอะค่ะ
ไม่ข้ามอันแรก
แล้วไม่ได้แล้วให้เลือกร้านอีกแล้วพี่จะรู้ได้ไง
พี่เมมสิเมม home ไว้ให้ นาง
mem home เหรอคะแล้วให้กด mem home
เมมเป็น home แล้วก็กดคำว่า
อ่ะ
home
โอเคถ้าเราผ่านอันนั้นไปเนาะมาที่เลือกร้านว่าพี่จะกินอะไรอ่ะแล้วพี่จะกินอะไรอ่ะอ้าว
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้ช่วยไม่ได้แล้วอันนี้ช่วยไม่ได้แล้ว
จบแล้วอันนี้ช่วยไม่ได้ละ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากด confirm แล้วก็ LINE MAN จะเป็นอย่างนี้ไงตัวอย่างเงี้ย พอพี่จะบอก เขาเป็นอย่างนี้ไง แล้วในระหว่างที่รอพี่จ๋าโมเมมันมีรายละเอียดตรงนั้นอีกนะถ้าอีร้านนั้นมันไม่รับ confirm อ่ะใช่ป่ะนางตายเลยนะถ้าเขาไม่ได้กด confirm ตามที่เราต้องการ ก็อยู่อย่างเงี้ย ลงมาจากอีเวนต์ก็ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ เธอ
เกลียดกัน
อยู่เนี้ยชั่วโมงครึ่งแล้ว คือถ้าเป็นเราเราก็จะโทรไปที่ร้านรบกวนช่วยกด confirm ด้วยนะคะใช่ไหมบางร้านเขาไม่เห็นมันไม่เด้งใช่ไหมคะ
อ่า อ่าเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
ก็เราทำให้เลยดีกว่าพี่เอ้ย
แล้วไงอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเราอยู่บนเวทีแล้ว
จริงๆ
LINE MAN LINE MAN ชอบโทรมาถามทางอะไรเงี้ยทำไงอ่ะ
ใช่ชอบต้องถามทางทั้งที่เขียนแล้วก็จะบอกว่าอ่านตามรายละเอียดที่เขียนไว้เลยหมุดมันตรงไหมล่ะหมุดมันตรง
เออ
คือหมุดมันก็อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะหรอกแต่ว่า ก็อ่านสิรายละเอียดมันต้องมีเนาะไม่งั้น
อืมอืมอืม
เออ
ก็ถ้าไม่ต้องมีรายละเอียดก็คือคุณก็เอาช่องรายละเอียดออกไปเลยจะได้แล้วก็คุยกันแค่เรื่องหมุด
ออกไปเลยไม่ต้องให้ใส่เออ
ถ้าเขาไม่ค่อยอ่าน
เออ บางทีเขาแค่โทรมาเพื่อ confirm ว่า มาตามที่ปักหมุดนั่นแหละค่ะแบบมัน
ไม่แต่ตอนเนี้ยไม่สามารถลืมภาพนี้ได้แล้ว
ใช่ป่ะน่ารักเนาะแล้วคุณเขาบางทีนะพี่อยากจะกินก๋วยจั๊บเยาวราชร้านอ้วนแต่จะกินถุงเดียวเอาพิเศษเลยนะเอาถุงเดียวค่าส่ง300อยากเปิดกระโปรงขึ้นมาแล้วก็ก๋วยจั๊บยังไม่ถึง100เลยอ่ะเขาบอกว่าลุงกินอย่างอื่นไหมแถวบ้านอ่ะจะถุงเดียวอ่ะ
โอ้โห อ๋อ
เราผิดร้านไม่ได้นะสมมติว่า
รู้
สั่งแถวลาดพร้าวมาก็
หลอกหลอก
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช
โอ้ตาย
จำซิ่ง่จีได้กับน้ำได้
นี่ไงรายละเอียดในบางอย่างเขาก็ลงลึก
โหดมากคุณเขาก็เลยบอกว่าเราก็จัดการเองดีกว่า พี่เห็นมาทุกอย่างหนูจัดการเองหมดเลยอะ
จริงๆเอ็นดู
บางทีเคยลืมนะคะจัดของให้ไปน้ำหนาวอ้ายลืมเกงในแม่
เกงในเขาหรือเกงในเรา
ลืมทริปนึงเกงในเขาเธอไม่ได้ใส่เกงในมาให้พี่เหรอ
เออ
พี่ไปซื้อตลาดก่อนได้ไหม
เย็นวาบ
เกงในสามเหลี่ยมปกติใส่สี่เหลี่ยมแต่ใส่สามเหลี่ยมไปก่อนสีเลือดหมู ที่ตลาดนัด แต่ละทิ้งไปก่อนเลย พี่จ๋าบางทีเราคิดหลายเรื่องจริงๆอะค่ะพี่นึกออกป่ะ
พี่เข้าใจบางทีบางอย่างเรา
เราเครียดมากไหมอะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะคะพี่อ้น
อุ้ยถ้าผิดพลาดเครียดจริงๆขอโทษเขาเลยบอกลุงเออ้นพลาดจริงๆเพราะว่าแล้วบางทีลืมยาเซฟเดิมอะไรของเขาก็บางทีลืมยาแล้วตรงนั้นมันจะไม่มีไงคะ
อ่า นึกออกมันเป็นยาที่ต้องซื้อเฉพาะ
เขาก็ไม่เป็นไรพี่ก็หลุดลอกไปสัก3 คืนก่อน พี่ก็หลุดลอกไปก่อนอุ้ยลืมเยอะบางทีลืมที่ชาร์จที่ชาร์จซื้อใหม่ได้
ก็ต้องปล่อย
ได้แต่ยา
อ่า
แต่แมทลืมกางเกงในเนี่ยเสีย self มากเพราะว่าบริษัทเราไม่เคยที่จะ
ไม่เคย
ไม่
ทำงาน
ทำ
เคยพลาดไม่เคยพลาดเลย
พลาดเลย
ถือเป็นรอยแปดเปื้อนของบริษัท
ลุงเอก็เลยมีกางเกงในสามเหลี่ยมสีเลือดหมูกลับมา <laughs> แล้วในการแซกริมละพงไม่ดีคงคันมานึกออกไหม3 ตัวร้อยก็เลยว่าไม่ได้ดูถูกเกงในแต่ว่าสงสารลุงที่เสียลุกอยู่ตรงนั้น2 วัน3 วัน
เกงในสี่เหลี่ยมจบไป
แต่ลุงไปน้ำหนาวบ่อยเหมือนกันเนาะ
บ่อยค่ะเพราะว่า
อ้นไปไหม
ปีหนึ่งอ้นตก2 ครั้ง แต่ลุง22 ครั้งเลย
จริงเหรอ
อ้นไม่ค่อย เพราะว่าคือจริงๆนั่งเครื่องบินไปได้แล้วก็นั่งรถไปอีก2 ชั่วโมงได้แต่ลุงเขาชอบให้นั่งไปด้วยกัน
ค่ะ อืม
อ่า
นั่งไปด้วยกัน6 ชั่วโมงแล้วพี่จ๋าโมเมกันนั่งไปด้วยกันห้ามหลับต้องพูดคุย มันก็ไม่ตรงกันละความคิดเห็นน่ะ
อ่าอ่า
ชีวิตก็คือพูดทำงานด้วยกันพูดมาตลอดชีวิตแล้วเนาะอยากพักบ้าง
เรา อยากหลับตั้งแต่วังน้อยแล้วไปถึงลพบุรีเลยอย่างเงี้ยมันก็ตัดความไปเลยใช่ไหมคะมันนั่งนานอ่ะพี่6
เออเออเออ
ชั่วโมงแต่เขาต้อง
ไปถึงญี่ปุ่นอะนะนั่งเครื่องอะเนาะ
นานๆเราจะได้คุยกันทำไมเธอไม่คุยกันมีอะไรจะได้ไม่ก็คือคุยมาเยอะแล้วก็ คือถ้าอยากให้มาจนหลังๆก็บอกว่าพี่ถ้าอ้นหลับพี่ต้องไม่โกรธนะเพราะถ้าพี่โกรธอ้นจะไม่ไปพูด
เอ
เออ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 
เพราะเขาอยากให้ไป
ออ่
เออเออเอ
แต่เธอก็ไม่น่าจะหลับยาวข้าม3จังหวัดอะเธอก็น่าจะตื่นมาคุยกับพี่บ้างก็เลยแบบมันมีเข้าปั๊มเขาก็อาศัยเลี้ยวเข้าปั๊มแรงๆ
อ่ะเข้าปั๊มบ่อย
เลี้ยวเข้าปั๊มแรงๆ
ฟาดเข้าไป
ให้เราตื่นไปฉี่เธอฉี่ไหมเพราะฉี่บ่อยนะคะ
โ
อ่
แวะทุก
ถเอ็นด
า
ปั๊มเขา
ู
คือเขาเป็นคนที่แบบขับแล้วมันจะตรงทีเดียวแวะเดียวผู้ชายอะค่ะแต่ถ้าไปกับเราก็6แวะ
อ่า
เพราะว่าเรา
แวะทุกที่ฉี่ทุกปั๊ม
ก็อยากจะกินลูกชิ้นทอดที่นี่ก็อยากจะมะม่วงแล้วก็อยากจะปั๊มนั้นปั๊มนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืมเอ็นดูเนาะ
ม
พี่ชีวิตคู่มันไม่ง่ายเลยเนาะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายอย่างเช่นอยู่ดีๆเราก็งอแงอยากจะกินไก่ย่างห้าดาวก็มีเหมือนกัน
เห็นไหม
เออแล้วโมโหร้องไห้เลยนะไม่จอดให้อ่ะ
นี่ไงมันจะสวยหรูแค่วันมงคลสมรสเท่านั้นนะคะหลังจากวันนั้นก็คือ
ล่าสุด
ghost in ghost out กันทั้งคู่เลยถูกต้องไหม
เออนี่ไงที่บอกไม่เห็นละที่จะบอกว่า วันพูดเรื่อง
ล่าสุดคุยกับเขาดีๆ
เออเออ
ก็ไปออกรายการพี่คิมมาใช่ไหมคะแล้วร้องเพลงบอกเอ้ยลุงเอเคยเล่นกีตาร์เพลงนี้ได้นี่ไม่รู้จำไม่ได้อ้าวอยู่ดีบ้านปึ่งเป็นไรอะ เราก็สืบเสาะเฮ้ยเป็นไรวะบ้านปึ่งเป็นไรอ๋อดูสารคดีเราเครียด
อ๋อ
คือเขาเวลาเขาดูเกี่ยวกับดาวอังคารเกี่ยวกับอะไรเขาจะอินแล้วเขาเครียดไม่รู้จำไม่ได้อ้าวก็หันมาพูดกับเราดีๆสิเนาะก็ปั้นปึ่งไปพร้อมสารคดีด้วยก็เลยเราก็เอาไม่ชวนคุยละ
เขาอิน ชีวิตคู่ไม่ง่ายอะแอบพูดรู้แล้วว่าเล่ากันมาแบบ หลายรายการแล้วแต่ก็ขอกลับมาที่ความรักของคู่นี้อีกทีเอ็นดูอะเนอะเจอกันที
ค่ะ ที่ก่องละครหนูจีบเขา
อ
หนูจีบ
สยิมกึ๋ย
ืม กองละครหนูจีบเขา
ทำไมอะทำไมนะวันนั้นถึงตัดสินใจว่าจะจีบลุงเอ
ทำไมเออทำไมปิ๊งลูกเอ
คือไม่ได้จีบถึงขนาดแบบคันแล้วก็ส่งข้อความไปตอนนั้นมันยังไม่มีไลน์ไม่มีอะไรนะคะมี message แล้วก็นึกว่าอุ๊ยฝรั่งต้องพูดภาษาอังกฤษแน่เลยก็ไปให้เพื่อนอ่ะแปลภาษาอังกฤษแบบดีๆเพราะกลัวว่า
อ่า
grammar ตัวเองจะไม่ดี อ่ะอีลุงอ่านไม่ออกก็คือว่า <laughs> ก็ลุงเธอส่งอะไรมาพี่ไม่ได้ดูคือตอนนั้นอ่ะเขายังเที่ยวอยู่ยังไม่ได้แบบเลิกทุกสิ่งอย่างใช่ยัง
อ่ายังเปรี้ยวๆเป็นลุงเปรี้ยวๆอยู่หนึ่งคนใช
แต่ณวันนั้นเออนันต์บุญนาคเนาะ
ใช่แล้วโอ้บุคลิกดีมากแล้วคือเขาเป็นคนพูดน้อยๆอ่ะยิ้มน้อยๆพูดน้อยๆแล้วเราก็เลยแบบ
่โอ้ยดังมาก
<gasps> โอ๊ยแต่ละยิ้มขึ้นมาก็เลย
นี่
หมามุ้ยขึ้นทำตัวแบบว่า
มาโว้ย
ตายประสาทแบบไม่ได้มันพลาดไปหมดแล้วทำยังไงดีวะ
ตบ
เอ๊ะทำยังไงดีให้แบบเนียนๆดูไม่แรดเงี้ยในใจคิดอย่างนั้นนะคะเนียนดูไม่ให้ดูน่ารัก
อ่า ให้ดูน่ารักกำลังด
ก็เลียไหลไปไปกับทีมงานไปอะไรบ้างอะคนเราอะเวลามันรู้ว่ามันปิ๊งกันน่ะการที่
อื ม
มัน
ปิ๊งกัน
มี
มันจะมีนิดนึงก็เลยว่าภาพหายไปเลย
อืม
แล้วอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ภาพหายเลย
ก็ไปร้องคาราโอเกะกับทีมหน้าผมทีมเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นวันเกิดของพี่มี่พี่มี่คือพี่ที่ทำเสื้อผ้าคนหนึ่งที่ทีวีทันเดอร์
อืม
แล้วก็โดดดีดไปมาเด็ด present งานก็กระโดดจากโซฟานี้ไปโซฟานั้นทำน่า
พรีเซนต์
มันจะดีดกว่าปกติ
รักกระโดด แต่ดี
มันจะดีดกว่าปกติ
บันเทิงให้เขาเห็นว่าบันเทิง
ใช่แล้วที่เรารู้ว่าเอ๊ะเขาก็ไม่ธรรมดาก็คือว่าเราก็ขึ้นรถเขาเขาบอกว่าขึ้นรถพี่ไปสิก็ขึ้นแล้วเขาก็แบบอุ้มขึ้นมาเพราะว่าตอนลุงขับ
โอ้
รถเขาอุ้ม อุ้มมาเธอขึ้นไหวหรือเปล่าแล้วก็คือรู้แล้วว่าแล้วภาพมันก็หายไปเลยตัดเลยค่ะ
มีใจมีพ่อตัดเลย ตัดมาอีกทีก็คือ
ก็คือว่า ก็อินก็เอาเลย
<laughs>
ก็คือว่า ตามนั้นเลยเนาะ
เออเออ
ตามนั้นเลย
อ่ะทีนี้ที่เขาบอกว่าตอนแรกพ่อแม่
อุ้ยน่ารักอ่ะไม่ถามรายละเอียด
ไม่ถามไม่ถามไม่ถาม
หรือว่าอยากเล่า
ไม่ได้เลยเราได้แต่ว่าไม่ได้ออกตรงนี้
บอกว่าตอนแรกคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยชอบพี่เอ
คุณแม่ไม่ชอบค่ะใช่ใช่ไม่ค่อยปลื้ม
ทำไงอ่ะ
ก็ต้องใช้เวลาค่ะ คือถ้าตอนนั้นเนี่ยเรา เลิกลากันไปซะก่อนก็คงจะจบปิดจ็อบไปใช่ไหมคะ
อ่า
แต่เอ๊ะพอคบไปคบไปก็ อ่ะไม่เลิกสักที เอ๊ะพี่เขาก็ดีขึ้นทุกวันเอาเขาก็น่ารัก
อ่าแม่ก็ค่อยๆเห็น
ไอสิ่งที่เขาพูดเขาก็ทำได้เรื่อยๆแม่ก็โอ้โหแต่เยอะมากค่ะแม่แบบปั้นปึ่งเดินผ่านวึดวึดวึดแม่ก็แบบนึกว่าเป็นนางเอกอะแม่นึกว่าตัวเองเป็นนางเอกสงสัยคิดว่าเดินผ่านลุงเอวุบ
อืม
แล้วก็คือเขาไม่ชอบไงคะแต่คนที่รับได้กลายเป็นคุณยายตอนนั้นคุณยายยังไม่เสีย
อืม อ
อืมอืมอืม
ื
ยายก็บอกว่าอ้าวทำไมอ่ะก็เขามีครอบครัวมาแล้วยังไงอ่ะก็ตอนนี้เขาไม่มีแล้วอ่ะ
ม อืมวัยรุ่นใหญ่วัยรุ่น
อ๋อก็เขาไม่มีแล้วแล้วทำไมแล้วลูกเราจะไปรักคนที่เขามีครอบครัวแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเลือกคนที่เขาไม่มีครอบครัวแต่ไม่ได้ดีเท่านี้อ่ะ
เออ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 
ยายก็แจกแจงแล้วนะ แม่ก็ไม่ฟังเป็นนางเอกอยู่นั่นละตีอกชอบนั่นแหละ แม่เนาะ
เออทุกวันนี้แม่กับลุงเอเป็นไง
รักมาก หนูอ้นถามพี่เอที่เขาจะกินอะไรอยากถ้าพี่เอบอกว่าอยากกินน้ำพริกกะปิแม่โอ้โหกะปิขึ้นตีขึ้นมาผักลวกกะปิ แกะสลัดเพื่อโอ้โหอย่าเออย่าว่าได้อยากกินอะไรเรา
ทุกอย่าง
เนี่ย
ต้องพูดเป็นความลับเพราะว่าเดี๋ยวลูกชายจะงอน
อ่า
ลูกตู่ของเขาไงคะน้องชาย
ลูกทวงเขา
ใช่ต้องแบบอยากกินอะไรต้องเงียบๆเพราะบอกว่าแม่ก็ไม่ต้องไปบอกอาร์ตหรอกอยากทำให้อาร์ตก็ทำอีกชุดเลย
อ่า
ไม่ต้องไปบอกว่าพี่เออยากกินอ่ะเราไม่รู้เดี๋ยวเขาเกิดอาการใช่ไหมในรายละเอียด
อ่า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 
รายละเอียดรายละเอียดโถ
อ่าโถเออไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องพี่น้องเลยอ่ะ
ไม่ค่อยค่ะ
อ้นกับอาร์ตเป็นไงมั่งเป็นพี่น้องอย่างไรกันบ้าง
ก็ อ้นรักอาร์ตมากนะคะ
อืมอืม
คือตอนเด็กพูดแล้วจะร้องไห้ไม่เอาเดี๋ยวเหมือนรายการอื่นไม่อยากร้อง
แล้วอาร์ตรักอ้นไหม
นั่นน่ะสิคะ มันรักไหมอะพี่จ๋า
เดี๋ยวคำถามเหมือนจะดี แต่มีนัยยะ
คืออาร์ตเนี่ยไปอยู่โรงเรียนประจำซะเยอะ
อื
อ่าอ่าอ่า
ชีวิตอยู่กับเพื่อน
ม
ทั้งชีวิตใหญ่ๆเลยอะค่ะ
อ่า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 
แต่ก็จำได้ว่ารักน้องมากขนาดที่ตอนเด็กๆเนี่ยอ้นอยู่ที่บ้านคุณลุงคุณป้าที่อ้นบอกอะค่ะแล้วมีอยู่วันหนึ่งแม่กลับดึกแม่ก็คงเล่นไพ่อะไรเนาะ
ค่ะ อ่าอ่า
เขาบอกว่า ช่วงวันศุกร์แม่ตีไพ่
อ่าตีพายบ้าง
แล้วก็มารับดึก แล้วก็นอนกอดอาร์ต แล้วแม่อุ้มไปแต่อาร์ตอะเพราะว่าแม่ให้เหตุผลว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อ้นก็ต้องมาบ้านนี้อีก คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่จำนะคือทำไมแม่ไม่เอาเราไปด้วยอ่ะคือไม่ได้ว่าอิจฉานะแต่ว่าเฮ้ยเอาน้องเราไปทำไมอ่ะเราก็
อ่า
อ่
อยากอยู่กับ
อยากอยู่กับ
าอยากอยู่กับ
น้องอ่ะ
น้อง
ใช่อยากอยู่กับน้อง
น้องเรื่องของเรื่องอยากอยู่กับน้อง
แล้วเวลาน้องไม่อยู่เนี่ยวันนี้เอาเสื้อมาดมมากรักอีอ้วนเนี่ย
รักมาก โถรักน้องเอาน้ำตาไหลเลยอ่ะ
จะไม่ไหลจะไม่ไหลเชื่อป่ะแบบ
เฮิบค่ะเฮิบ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 